เสี่ยหนูชี้ชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยานี้ล้มเราไม่ได้เพราะรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรผิด ชี้บ้านเมืองมีกฎหมาย ยันจุดยืนพรรคภูมิใจไทย แก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก เปิดทางออกให้มี สสรเมื่อวันที่ สิบสาม กันยานายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ถึงกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จะจัดการชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ กระทรวงสาธารณสุขจะเข้าไปดูแลป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นพิเศษหรือไม่ว่าให้ใส่หน้ากากอนามัย อย่าไอ อย่าจามใส่กัน ให้ส่งเสียงพูดคุยกันได้ แต่อยู่ภายในหน้ากาก ละอองฝอยจะได้ไม่ออกมา ถ้าทุกคนใส่หน้ากากอนามัย ก็จะไม่มีการแพร่ระบาดของโรค ผู้สื่อข่าวถามถึงการประเมินสถานการณ์การชุมนุม ว่าจะรุนแรงหรือไม่ นายอนุทินตอบว่า ขอให้อยู่ในกติกา อยู่ในกฎหมาย ชุมนุมกันด้วยความสงบ และข้อเรียกร้องต่างๆ ขอให้มั่นใจได้ว่า รัฐบาล ครม.และ สส จะรับฟังทุกความคิดเห็น ทุกข้อเรียกร้องอย่างแน่นอน และจะนำมาพิจารณาหารือกัน หากทุกคนทำประโยชน์เพื่อบ้านเมือง คงไม่มีปัญหา มั่นใจว่าทุกคนจะทำเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองของตนเอง และตนเองก็จะทำประโยชน์เพื่อบ้านเมือง เมื่อถามว่าการชุมนุมนี้จะถึงขั้นล้มรัฐบาลได้หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแป มีกฎหมายและรัฐบาลก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิด การบริหารราชการแผ่นดินทุกวันนี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดก็ทำเต็มที่ ส่วนสถานการณ์เศรษฐกิจก็เป็นผลมาจากโควิด แต่เราก็ยังดูแลประชาชนอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถ ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ เรื่องนี้เด่นชัดอยู่แล้ว ทุกพรรคการเมืองเห็นชอบและรับฟังเสียงของประชาชนให้แก้ไขในบางมาตรา ซึ่งพรรคภูมิใจไทยก็พร้อม เมื่อถามว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอให้แก้ไขเป็นรายมาตรา พรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าเราประกาศจุดยืนไปแล้วให้มีสสร ส่วนที่มีการเสนอให้เป็นรายมาตราควบคู่กันไปนั้น ต้องไปดูว่าจุดไหนเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองและประชาชน จะเป็นรูปแบบเดียวกับเรา เราก็พร้อมจะสนับสนุน แต่จุดยืนของพรรคภูมิใจไทย คือการให้มีสสร ส่วนการปิดสวิตช์สว พรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่ารายละเอียดเดี๋ยวไปคุยกัน เมื่อมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและตั้งสสรแล้ว อำนาจการแก้ไขอยู่ที่สสร เรามีหน้าที่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ทุกอย่างมีขั้นมีตอน และกระบวนการเป็นอยู่ เมื่อทุกคนทำตามนั้น ก็จะอธิบายสังคมได้ เราอย่าไปทำนอกกรอบของกฎหมาย ด้านแกนนำนักศึกษาเปิดพื้นที่ทวงเบี้ยยังชีพคนชรา ชวนปู่ชวนย่า คนรุ่นใหญ่ ร่วมม็อบ สิบเก้า กันยายนนี้ เพนกวินแกนนำนักศึกษากลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเปิดพื้นที่การทวงเบี้ยยังชีพคนชรา ชวนปู่ชวนย่า คนรุ่นใหญ่ ร่วมม็อบ สิบเก้า กันยา ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ จากกรณีที่มีการชุมนุมขับไล่รัฐบาล และกดดันให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราช ในวันที่ สิบเก้า กันยายน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมและแนวร่วม โดยในวันที่ ยี่สิบ กันยายน จะมีการเดินเท้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล ก็คือพูดง่ายๆ มันจะมีการชุมนุมค้างคืน ตั้งแต่ สิบเก้า ยัน ยี่สิบ อ่า ล่าสุด เพนกวิน พลิตชีวาลักษณ์ หนึ่งในแกนนำได้โพสต์ข้อความเชิญชวนกลุ่มคนรุ่นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา คุณปู่คุณย่า หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพคนชราของภาครัฐ น่าจะมีการเลื่อนออกไปจากกำหนดเดิม โดยระบุว่าอยากจะชวนคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย มาร่วมกับลูกหลาน ทวงคืนเบี้ยยังชีพคนชราที่ท่าพระจันทร์ ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้จะได้ไหมครับ ทั้งนี้หลังจากที่เพนกวินได้โพสต์ข้อความนี้ออกไป ก็ได้ถูกแชร์ออกไปในวงกว้าง โดยเฉพาะในหมู่ของคนรุ่นใหญ่ หรือผู้ที่มีอายุมากแล้ว แต่ยังคงเคลื่อนไหวในทางการเมือง ได้แชร์ข้อความนี้ออกไปเป็นจำนวนมาก เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับประเด็นของเสี่ยหนูที่พูดถึงว่าเด็กๆออกมาก็ไม่สามารถที่จะล้มรัฐบาล เพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เห็นว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ทำอะไรผิดจริงหรอ แล้วก็ประเด็นของการเรียกของคนรุ่นใหญ่ออกมาชุมนุมกับพวกกลุ่มเด็กๆนักศึกษา คิดว่าจะมีกระแสได้สักแค่ไหน จะมีมาเยอะแค่ไหน เพื่อนๆก็ลองพูดคุยใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าติดตามข่าวสารบ้านเมืองกันมากแค่ไหน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับประเด็นการเมืองเหล่านี้ สวัสดีครับ